เอาไหม
เอาเก็บใส่นู่นนู่นเดินไปตรงตรง ถ่ายแล้วไม่อัดวิดีโอได้นี่ ปุ่น ข้างหลังโก้ปุ่น
เก็บเก็บดีค่ะ ป้าเก็บ
เออ
รอแล้วได้รู้แล้วนั่น
นั่นเศษฮอนนั่นเศษฮอน
เฟซเฟซ
แล้วก็จะเดินอ้อมไปนู่น
เก็บไปอะไรวะ
เออเศษฮอนเล็กๆน้อยๆก็เก็บด้วย
เดี๋ยวกูจะใส่พวกมึงลงไปในนี้ก็ เออ
อ่าเดินเดินเห็นไหมคะนั่นเศษเศษกระดาษขาวๆนั่นเช็ดชู่ เช็ดเช็ดชู่เศษขาวๆ <laughs> เห็นไหมก็ทำความดีพากันไปทาเล็บ
เฮ้ยไปเก็บบักวิว
นี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ พากันไปทาเล็บแล้วกลัวกลัวความงามหาย
ความงามหายเบิด
เออกลัวความงามหายเบิด เอ้ยน่ารักจนว่าคนเราขยันอ้าวเก็บเก็บเดี๋ยวช่วยล้างมือ คำมันหลอกกะจังท่าไม้นั่นเล็บงามๆนั่น
อุ้ยเก็บกับเบิงเป็นเป็นเป็นเก็บเลย
เก็บเอาตอนใหญ่ๆนั่นน่ะ
ให้เนี่ย
ตอนใหญ่ๆเออ
อีหน้าตาก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกเนาะ
บิวมึงมาขึ้นรถกับกู กูดีมึงไม่กลัว
เนาะ
เอาป้ากูทีมนี้
อืม ให้ผู้สาวเก็บให้ผู้บ่าวผู้บ่าว
มาลงนี้ขยะ
ผู้บ่าว <laughs> นั่นเก็บขวดน้ำในศาลาลูกมา หานั่น
มึงมาหลูตะคลิปเลี้ยว
มาเร็ว
เออไม่รู้จะ
นี่มาเก็บใส่นี่มาเก็บใส่ถุงดำนี่เร็ว
มึงมาหลูตะคลิปเลี้ยว
มาซอยผู้สาวเก็บนี่โอ้ซอยผู้สาว มาซอยผู้สาว อ่าใส่ถุงดำ <laughs> เก็บเลยฮะ <laughs> บอ เขาเก็บจริงค่ะเก็บจริงเก็บจริงมาผู้บ่าวลงมานี่ผู้บ่าวลงมานี่ มานี่ ลงมา เห็นบ่นั่นมาผู้สาวถือมาเดี๋ยวผู้บ่าวสิเก็บใส่ถุงให้แล้วแล้ว
สาวมากูไม่เป็นสาว
เออนี่
เก็บเองก็ได้
นั่นนั่นนั่นตำล็อกนั่นเออนั่น
เก่งมากสาวบอมือ
ขยันขยันมาเร็ว เก็บใส่เก็บใส่
เก็บสิบ่ตีหนู
คันขายได้ก็ได้หลายบาทอยู่
ทิ้งไม่ลงค่ะพี่
ทิ้งขยะให้ลงถังครับไอ้หนู
บอแม่หาโอ๊ย
ถุง
<laughs>